ไผลักหนีไงเป็นนอนผู้นั่งฟังให้บุญล้นเนี่ยดนดนที่ จังเห็นป่อนเจอกันเพียงดำเถื่ออย่าหนีเมียควันข่อยแม่นขมบางให้คอยเกินเดอแม่น เนี่ยขอความสุขลาภล้นจงเกิดแก่พวกไทยเฮา ผู้เอาตนมาฟังเวทละวังเวียนล้อมเนี่ยผู้เพิ่นพร้อมกายอ้วนผู้เก็บเป็นในหายป่วยแม่ใหญ่เอ้ย ผู้อยากรวยงวดวันที่1 สิงหาเนี่ยก็ให้ซื้อเลขท้าย549ผู้เพิ่นเท่าให้นมคืน
1 กันยาเด้ออาจารย์เด้อ
ที่ 1 กันยา
เออ
โอ้ยไปผู้ทุกข์ส่งสั่งเอินกายเสื่นสนใส ผู้นอนไหลกายมีคนปลูกผู้ทุกข์จนในรวยแม่ง ผู้อึดเนียงกับเมียลานนั่นแข็งข้างแข็งคอผู้เพิ่นเตี้ยหมอตองของให้เจ้านั้นใหญ่สูง แม่ใหญ่เอ้ยยามเห็นเขียงเกิดพ่อเนื้อยามเห็นเกลือเกิดพ่อเวิมเห็นเปื้อนเกลือเกิดหอดขังกันเข้ารุนหุ่นขาน้อง ยินกะเว้าอำห้องเกิดนอดตองตอนอ่อนซ้อนนอนหลับไปฝันนิมิตงิดนอดเบิ่มเพื่อหวังทุ่ม ซุมบ่มีการเล่น กะตีเฮาว่าพวงว่าจังใดกะบ่สวงสื่อแนวจังใดกันเสื่อนได้ไปยินหามกะบ่ฟัง พวกเล่นโบกเล่นบังกะยังมักในบักขามแม่นบ่แม่ใหญ่เอ้ย พวกมักงามกะยังถือเครื่องประทินถิวเนื้อ เสียนต่อใดบ่เคยอ่านสุดละพันยังกาใจสัมปะเลอมักคนตายแม่นเหม็นกุยอยู่จังแห่งกะยังกานั่นจีเผา พวกหากินทั้งเบาเนี่ยคือพ่อใหญ่วันนา แม่นอยู่บ่ใหญ่วันนา โอ้ยพวกหากินทั้งเบาคือพ่อใหญ่วันนายังบ่เมื่อยข้างกันไตแม่นบ่ตาเอ้ย เนี่ยพวกจันไรกาลักบ่ห่วงกวนนายเจ้าเนี่ยพวกมักเหล่าก็กินเหล้าเอาแต่เพื่อว่าแต่แพงแพงปันใดนั้นกันเสินตายแล้วกะจังวัง เนี่ยพวกที่สอบรับจ้างบ่ได้เกี่ยวงานหนักสอบพอใจนั้นมักว่าจังใดตัวง่าย แม่ยายเอ้ยคือจังข่อยผู้มักเลขไทยโพดมักหลายโพดมักนี้ตายเป็นผี มีมองซื้อ สิคุ้มเสื่อม นะโยมบ่เศร้า ในตอนนี้ว่าให้ฟังเพียงข่าวข่าวบ่แม่นข่าวของคนตาย ขอลอยลายยาสิจำเอาเยี่ยงเพียงเงินต้องเสียทิมถือเขากินกะมากกลัวเขา กินหัวเฮาขาบคนได้หนีพ้นกะแห่งดี สัวกะสัวแต่ข่อยนี่พวกน้องพี่อย่าเป็นน้ำคำแต่นอนอ คนหูแต่สอนนั่นชาวบ้าน บักโตการนั้นพาลมจมทะเลนั่นเลกอาวบ่าวอำผู้เอิ้นซื่นตนข่อยเกิดอยากหัว จบคำขวัญต้นขัวเห็นผัวนางนั้นคอยรอโอกาสเหมาะเหลืองเกินสิได้ปรึกษาตาน คือว่าเมื่อคืนนี้ตนตัวข่อย ฝันไปนั้นมิดมี แม่เอ้ยได้ผัวแพงนอกคนหนุ่มภูมิใจหลายอยู่บ่แล้วก็ยังยิ้มอยู่บ่ไหว แนวว่าตัวผู้ให้ได้ผัวหนุ่มไว้ขะน้องพ้องได้ของความสุขนั้นร่วมกันบ่มองเมา ธรรมดาละควายเท่าต้องตายน้ำยาอ่อน ยอ่อนซ้อนเด้พ่อเฒ่าเอ้ยตนคอยโพดโศกแหง ยายบุญกอบฝันว่างขวัญสีแจ้งตี91ตามความฝันดอกแม่อาเอ้ย เนี่ยฉันนี่คนชราการแก่ง้อมต้องเป็นเก่านมที่เอากำข่อยขอรับรองว่าเป็นหนึ่งมึงต่อเด้อหนึ่งกันยาต้องสิทุ่มบ่ฟังเบาแห่งพ้นใด โยติกาพักไว้มีผัวไม่พอใจดี พอกะวีท้องเพศเอ็ดนิทานในมาแล้วความเพิ่งสร้างกำพวนเท่าเรื่องความฝันเบิ่งสากรหลอนว่าเล่านั้นพร้อมสิโสทุ่มตั้งเมือนไป เอวังก่อนบนท้ายยาแหนงนายเจ้าหัวหลานสันท่าไทยผู้เป็นใจชะลาห้ามอย่าพากันหอน เสียนตอนเด่นบานบทประมาณนั่นเจ้าเลียงเลียงใส่จุดบอนแม่นทะแรงแล้ว เสียงโอ้ย นอน เดิน โอ้ยเบ้ามาละอุกอังทางเท่แม่ใหญ่เอ้ยอุกอังจังไดตี ข่อยนั่นซื้อเถาใหญ่บุญมีโอ้ยซื้อบุญกอบ หลงเสือเจ้าของ นายพ่อใหญ่พ่อหน้ามานั่งไก่บุญไปนั่งบุญได้เป็นปอบตัวนี้ก็ได้ ผัวนั่นชื่อว่าเฒ่าโกยเมียชื่อว่าอีกองมิตะกอไก่กอบโกยกอง อันมากหลายเนี่ยมันมากเลขเนี่ยเฒ่าเอ้ยผู้อยู่หน้าหอกองบุญ งวดซื้อซื้อแล้วก็ซื้อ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 แล้วก็พอใจมี มันบ่ถืกแม่นบ่เจ้าว่า ข่อยก็บ่จ่าย ก็ติดมันไปหั่นแหล้วแม่นบ่ยาย ถืกสุจังหักเอา ข่อยก็ว่าจังซี่ล่ะ สุกะซัวแน่ ข่อยก็ว่าจังซี่แม่นบ่ยาย บ่เลขสุกะอั้นเอา อั้นเอา แล้วก็ว่าจ่ายเครื่องค่าบาท 30 บาท 40 บัดยามกูบ่ถืกสุคือบ่ว่ายาย งวดนี้ข่อยปอก ข่อยจ่ายเป็นเก้าเครื่องค่า คือบ่ว่าจักเทื่อแม่นบ่ แม่นหมู่เจ้าว่า มักหลายแม่นเลขซื้อสู่งวดแม่ใหญ่เอ้ย เมื่อคืนนี่นอนปังใดล่ะว่าฝัน ฝันแปลกๆ ต่างๆ บ้า ผัวข่อยลาวตีเลขแม่น สิเอิ้นใส่เฒ่านี้เบิ่งกันนะ แม่นเป็นจังใดนอนี่นอ เฒ่าโกยเอ้ย
นอนบ่หลับตื่นเดียวซอดเช้า เฒ่าเอ้ย ข่อยนอนจะได้ข่อยก็นอนบ่หลับ ตาข่อยแข็งคือจังตาไม้ไผ่นี่แหม
เอา
พอแต่หลับครับไข้ครับคาบเพิ่นเลยแจ้งซ้ำบ่นอนนี่แหละ จังว่านอนบ่หลับตื่นเดียวซอดเช้าได้แหมเฒ่า
โอ้ย เจ้าอย่าสิมาตั๋วข่อยต่อเฒ่า
เนี่ย เจ้าได้เจ้าว่าข่อยตั๋วบ่เนี่ย
เฮ้ย เฒ่ากงโกกงโกย สันชาติว่าเจ้าของนอนบ่หลับโกนอยู่ตาดตาดอยู่หั่นเนี่ย
โกนยามใดข่อยคือบ่ได้ยินแน่นอนเฒ่าเนาะ
เอ้า สัญชาติเจ้าของนอนหลับ ผู้ใดสิยินแต่เสียงเจ้าของโกน
โอ้ย ข่อยนอนบ่หลับมันสิโกนได้จั่งใดเฒ่า
โพดแต่มันสิโกน หัวบ่ทันถึงหมอนโกนปานเสียห้องบ่โดน
<laughs> โอ้ย กะซ่างต่อเฒ่าเอ้ย เอาเป็นว่าข่อยเสียไปก็เป็นได้ดอก เอาเป็นว่าข่อยฝัน โอ้ โอ้
แน่ๆ ฝันหรือบ่ฝัน
อันข่อยบ่ทันฝันดอกเฒ่า
โอ้
อันแม่นเจ้านั่นฝันละไป ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
อันเว้าจังเว้าว่าจังว่านี่เจ้าบ่ฝัน
บ่ ข่อยบ่ทันฝัน มันหัวกะวันที่ 25 ข่อยบ่ทันฝันดอกเฒ่า แล้วเจ้าฝันไปบัดนี้ เอา อ้าว เว้าจังเว้านี่ เอาข่อยถามเจ้าแน่
โกยเอ้ย
ว่าจะได้กอบเอ้ย
เออ บักห่ามึง อันเฒ่า
เฮ้อ
คันเธอบ่ฝัน เฮาสิฝันเด้อ
โอ้ บัดเด้อ เจ้าสิฝันติ
เฮาเราฝันดีแม่เฒ่า
โอ้ เจ้าฝันดี
โอ้ย แต่เกิดได้ใหญ่มาก ข้อยพัดตาข่อยเอากับเจ้า ข้อยก็บ่เคยจักเทื่อ บ่เคยเป็นแนวนี้ เฒ่าเอ้ย เฒ่าเอ้ย
เป็นจั่งใดล่ะเฒ่า
ข่อยน่ะฝันดับ ฝันดี ฝันแซ่บ ฝันนัว ฝันหัว ฝันม่วน ฝันถืกส่วนพออกพอใจ ฝันคืนกะใดกะบ่ทอฝันคืนนี้ นอนกลางเว็นกะอยากฝัน นอนกลางวันกะเคิดอยากพ้อ โอ้ย อดบ่ได้อยากฝันแท้ นอนตื่มเฒ่าฝันดีคัก
โอ้ จะมาฝันดีแท้เนาะเฒ่าเนาะ แม่นฝันว่าจะได๋ จะมาฝันดีฝันดีแท้แม่เฒ่า ฝันแซ่บฝันนัวฝันหัวฝันม่วนว่าติ
เออ
ฝันถืกส่วนพออกพอใจ
จังซั่น
แม่นเจ้าฝันว่าจะได๋ เว้าสู่ข่อยฟังเบิ่งเฒ่า
เฒ่ากวยเอ้ย
เออ เฒ่ากอบเอ้ย
ข่อยนี่ฝันว่าตนตั๋วข่อยนี่เฒ่า
เป็นจั่งใดเฒ่า
ได้ผัวแพง ได้ผัวแพงคนหนุ่ม
ห่วย
ภูมิใจหลายอยู่บ่แล้วก็ยังกุ้มอยู่บ่ไหวก็ยังว่า
ห่วย มาว่าแนวนั้นเนาะ
แนวว่าคนผู้ฮ้ายได้ผัวหนุ่มไว้คะนอง พองเรียกข้องความสุขความกันบ่หมองเมา
โอ้ย
ธรรมดาควายเฒ่าต้องตายนำหญ้าอ่อน อ่อนซ้อนเด้ พ่อเฒ่าเอ้ย ตนข่อยโพดซอกแห้ง
ห่วย
เว้าจังเว้าจะมาข่อยซื่นอก ห่วย ซื่นใจข่อยอยากไปนอนฝันต่อซะ
มันเป็น บอกมาเบิ่งดูปาดโท
ไม่อย่าง
ปาดโท มันมานอกใจกันย่ำเฒ่าย่ำแก่แถละเฮือเมียนี่เหรอ
เท่ากวยเอ้ยละแม่นผู้ใดสิไปหูจักว่ามันแม่นลูกผู้ใดซื้อมันซื้อว่าจังไดก็ยังว่าคนฝันฝันฝันหูจักบ่เท่ากวยข่อยฝัน
ฝันก็ตามฝันละยายกอบเอาละ
ไปหยัง
เมื่อมันบ่บอกซื้อก็แสดงว่ามันอักอยู่อักกิน
มันบักฮานี่แหม
อันเฒ่าสิตายปานนี้เจ้ายังกล้านอกใจผัวติ
หุย
ขั้นบ่บอกเจ้ากับข่อยนับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปยายกอบ
ไปหยัง
เจ้ากับข่อยจะสิมาอยู่เฮือนน้ำกัน เจ้ากับข่อยได้จะสิมาอยู่เฮือนน้ำกัน ปัดจะโท สัมพ่อละแม่ตื่นขึ้นมาเห็นหน้ามันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บัดใดแท้มันได้ผัวหนุ่มไปอยู่น้ำผัวหนุ่มเจ้าไป
ปาดสะโทเท่ากวย
เป็นหยังกอบ
เจ้าจังสิมาเว้าปานนั้นแท้กล้าไล่อีนี่หนีอีหลีติเหอ
เอา เรื่องอีหยังข่อยสิบ่กล้าไล่สัตว์ว่าเมียนอกใจสิเอาไว้เฮ็ดอีหยังไปอย่ามาเว้าอยู่นี่เฮียเฝ้าหนีไปใช้กับเฝ้าไป
ข่อยบ่หนีเท่ากวย
เป็นหยัง
เฮียนหลังนี่แม่นเฮียนของข่อยม้วนพ่อม้วนแม่สังขยาข่อยปันให้มาอพยพมาสร้างโลกสร้างราชอยู่เฉิงฉางนี่น้องเคน้องตุ่ม
สังสิกล้ามาอ้างแท้
เฮ้ยจอจังเบ้าแท้
สัตว์ว่าเจ้าของเป็นไทยโสมาอยู่พี่ก็สิอ้างว่ามูลมั่งเจ้าของสั่งไว้จะดีแล้วนี่
ปาดมึงได้หยังมานะ
ปัดโท จะว่าเฮือนแม่เจ้า
เออ แม่นเหมือนละขางตรงคือมื้อนี่
อะละมันสันไทยไผ
สันไทยมึงละ
หันแล้วคันบ่มีสันไทยข่อยเจ้าเบิ่ง ผลเปียกหัวเจ้าได้ยัง
มั่งเอาจังจาดกูบ่หนี
ข่อยบ่เอาไว้ดอกข่อยมั่งไว้
เออไผเสียวเฮียนหลังนี้ต้องข้ามศพอีกว่าไปก่อนขันหัวไปโยคอนระวังน้ำเจอไว้แท้ๆเอ้ย
จะมาขัก
บ่เคยยอมกระรอกกระเดียบ
โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย นอนอยู่ในเฮียนในซ่านก็ได้ยินเสียงอีพ่ออีแม่เถียงกันจักว่าเป็นจั่งใด